ยายไม่ใส่เกือกมือ
ไรมาเลยมี่แล้วยายโต๊ะตังไว้ตรงนี้นี่กะเดียว
ไหนยังไม่มี
มี ไอ้มี
อะไร
ไปรับยายมึงที่บ้านเทียแล้วก็พายายมึงไปเอายาที่อนามัย
แล้วแม่อะ
แม่ไปธุระข้างนอกเลยไม่มีธุระวันนี้
ไปธุระที่ไหน
ที่บ้านนาโบมึง
ไปเล่นไพ่เราเลย
เออก็ไม่ต้องรู้หรอกมึงงั้นเดี๋ยวมึงไปรับยายมึงกันแล้วก็พายายไปเอายาที่อนามัย
เลยให้ยายนั่งรถเครื่องหมีไปเออยักหายเลย
เดี๋ยวรถเครื่องมึงแม่พาไปเองเดี๋ยวมึงพารถใหญ่ไปรับยายที่บ้าน
เลยให้ไปปาใด
นี่แหละไปเลยแม่ก็ออกไปเลยเดี๋ยวมึงเอารถใหญ่ไปนะ ขับรถใหญ่เร็วหลาวัน วังวังมั่ง
เออ
เจ็บแกพิษไอ้หมียายมึงเกล้าอยู่โร นี่รถไอ้แม่ไม้อะ
ยายแม่ใช้มารับ
เอาแล้วแม่งไปไหนอะ
แม่ไปบ้านนาโบเนาะ
ไปทำอะไรลาวเล่นปลายลาว
มีไม่รู้เหมือนกันเลยแม่ใช้มารับอย่างเดียว
กูชายมันปากกูเปรียวยานี่มัน จ่ายมึงมามี
แล้วแม่ใช้มา
ตึงไอ้ยายหนังต่างแน่นี่
นั่งหน้าเลยยาย
จัดไอ้แมมนี่ยัดไม่ได้จริงนะ เก่งจริงไอ้มี่มึง มาป่ายายไปเอายาเลยนะ ไป อ่า นี่ละ ตึงแล้วไอ้มี่จอดจอดจอดนี่เลย ก็ปิดแล้วไหมวะ
เดี๋ยวมีเปิดประตูให้
เออเออมาช่วยยายลงที่มา อาย อาย อาย
เอา ยายไม่ใส่เกือกมือ
ไรมาเลยมี่แล้วยายโต๊ะตังไว้ตรงนี้นี่กะเดียว
ไหนยังไม่มีที
แล้วยาย โต๊ะตังไว้ตรงนี้ถึงยายขึ้นรถเด็กแต่เดียว
เอา ยายไม่ได้เอาขึ้นรถมา
แล้วยายโต๊ะตังไว้ตรงนี้
แล้วตรงนี้พื้นละมันก็ยังเลย
แล้วยายโต๊ะเกือกตังไว้ถึงยายขึ้นรถ ใช้คนทุกวันนี้จัดมันเปรตปันนี้โต๊ะเกือกแป๊บเดียว สู้เร็ว
ยายไม่ได้เอามาเนี่ย
แล้วยายโต๊ะตังไว้ถึงยายขึ้นรถ
ยายถอดตั้งไว้แล้วยายขึ้นรถ
เออ
ยายถอดได้แค่บ้านเลย
แล้วที่บ้านปื้อแล้วแล้วกูมาอนามัยนี่ ไป ไปนู่นก่อนไปในนั้นไป
ไปไหนเรา
ไปโรงพักเลย
ไปทำไมอย่าลงพัก
แล้วไปแจ้งเกือกเลย เกือกจางดาวกูกูเซอร์ไม่รู้กี่ปีแล้ว
ยายลืมไว้ที่บ้านไหมอ่ะ
แล้วลืมปื้อเลยลูกมีเออแล้วยายทอดก่อนขึ้นรถนี่ถึงนี่พอยายทอดเสร็จถึงยายขึ้นรถพอขึ้นรถเสร็จนี่ยายลงไหมเห็นไหมไม่มีแล้วไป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 โรงพักก่อน เอาดูว่ามึงแปลยายยายก่อนไปบอกว่าเอายากล้องยายมิ้นไป
เดี๋ยวมีไปเอาให้
เออเก็บเก็บได้ไปโรงพักเดี๋ยว จัดเป็ดจริงเกือกหูนึงมันไม่มีปัญญาซื้อ ฮ่า